เป็นไงครับ ความภูมิปัญญาความสามารถ <laughs> เนี่ยครับ ไอเดียคนไทยไม่แพ้ชาติใดในในโลกนะครับ เป็นไงที่ทาสี ทาสีเส้นสนามนะครับ
สนามพรีเมียร์นะครับเนี่ย
สสนามพรีเมียร์ลีกนะครับ <laughs> เส้นมาตรฐาน
ติดไหมเนี่ย เส้นน่ะ ติดไหม สีติดไหม หรือเราวิ่งเร็วเกินดีโอ
วิ่ง
เส้นมันติด
สีสีหมด สีหมด
ดีโอ
สีหมดสีหมด
ติดไหมเนี่ยเส้นน่ะ เราต้องไปเอาถังสีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมี เติมสีก่อน สีสีไม่ติดละ สีหมดแล้วเรียวสี นี่ถังเก็บสี <laughs> เป็นไงครับ ภูมิปัญญา ประกอบเองครับ เชื่องเอง
สีล่ะลมเอาสีมาด้วย
แบบนี้ก็ได้
หมดแล้ว
ประยุกต์ใช้ครับ ของเก่า มีถังเก็บสีผสมสีเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ต้องบางๆดิ
มีจะมีวาล์วไว้ปล่อย สีลงมาใส่ล้อ นี่ครับ ภูมิปัญญาคนไทยล้วนๆครับ ทาสีสนาม อืม นี่พรีเซนเตอร์เราวันนี้
เติมไปเรื่อยๆว่ะอย่างเงี้ย
ต้องใส่น้ำ
ก็นั่นแค่ก็นั่นไงก็เราเติมไปเรื่อยๆไง
แล้วก็เติมเติมสีไปเรื่อยไม่ต้องใส่ทีเดียวไง
อืม
ใช่
ค่อยๆเติมเอา
พออยู่ทางนี้
อืม
นี่ก็เหลืออีกครึ่งนึง
ไม่ลงละ
มันไม่
ไม่ลงละ
ลงแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนนะ
อ่าอ่าลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เราไม่ต้องเข้มมากก็ได้มั้งใช่ไหมล่ะ
มันหยดมันหยดช้า
มันสีนี่
อาทิตย์ละครั้งก็ได้ไหม
เออ สีเดิมมันก็มีอยู่
จะเร็วจะทา
ก็กะว่าให้ถ้าเกิดมันดีก็เอาให้สองเลยเหรอสองอาทิตย์ครั้งเลยเหรอ
อาทิตย์ละครั้ง อ่า ต้องเอาหนาๆหน่อย เดี๋ยวหมีจอดก่อน เดี๋ยวให้
เพิ่มเพิ่มหน่อยวะล่ะเปิดเปิด
เปิดเปิดเปิดวาล์วเพิ่มหน่อยอยู่
ผมกลัวมันยังไม่พอ แต่นี่เราก็เห็นอยู่นะเนี่ย
เห็นอยู่
เออกลัว เดี๋ยวเราค่อยซ้ำเอาก็ได้มั้ง กลัวสีไม่พอดิพี่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าอ่าโอเค เอานิดหน่อย
พอ
เพิ่มแน่นเลย
มันแห้ง สีมันแห้งเราไม่ได้ไอ้น้ำไว้
ได้อยู่ได้อยู่ป๊าดอะไรเป็นอะไรมัดบัดเลยชวนกูคุยนี่ฮะ เออมึงรอแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเขาเอาเส้นนี้ให้
อ่า นี่แหละครับ ภูมิปัญญาคนไทยล้วนๆอ่าตีเส้นสนามฟุตบอลนะครับ
นี่ไงเห็นไงเล่า
ยกอย่างนี้เลยนะหมี
เออ
โอ้
ผมขับรถลอยทรายมาก่อนในสนามหญ้าเทียมเนี่ย
ใช่ไหม
เออถ้าเกิดยกล้อหน้านี่ร่วงนะหนีหยด พอพอทั้งนั้นแหละดูแล้วเนี่ยพอเหลือเหลือเลยเพราะอะไรก็เหลือครึ่งครึ่ง
อ๋อ
ค่อยไปนะ
เฮ้ย เริ่มไม่ตรงแล้วไอ้หมี
ไหนเส้นไม่ตรงเปล่า
อยู่ในเส้นดิ
เอาดีๆมีเส้นใช่ไหม
นี่แหละครับภูมิปัญญาคนไทยเรา
พี่มีเดี๋ยวกลับมาเอานี่ก่อนวะหน้าประตูเนี่ย
มันต้องตีเส้น
เออมันต้องตีเส้นเด้ถ้าไม่เส้นเอียงเด้
เส้นไหน
ต้องตีเส้นแดงนี่แหละ ถ้าอย่างนั้นมันไม่มันจะเอียง
มีร้อยเก้าอยู่เด้
ฮะ
มีร้อยเก้าอยู่เด้
มันไม่ตรง
รอยเก่าก็ใช่ แต่ว่ามันไม่ตรงก็ดิก็ต้องให้มันตรงๆดิเส้นตรงไหมน่ะ
ยังไม่ตรงเลย
ยังว่าเลยเออ เออ อันนี้มันชัดขึ้นว่ะฮะลีโอ
เปิดน้ำ
ลีโอ นี่ชัดขึ้นกว่าเยอะ
เออ มันมันหยดมันหยดน้อยไป
เส้นขอบประตู ง่ายสะดวกสบายครับ ไม่ต้องก้มทาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เทคโนโลยี ไทยประดิษฐ์